สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอีกคันนะคะ เป็น Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดสอง ค่ะ เป็นตัวTOPค่ะ เป็นรถตระกูลอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันค่ะ Nissan Almera คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ค่ะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ถึงไม่มีเครดิต ไม่เคยผ่อนอะไรก็ออกรถศูนย์บาทได้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันค่ะ กุญแจรถเป็นแบบปุ่ม push start ค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้ากว้างขวางค่ะ นั่งสบาย ลูกค้าท่านใดสนใจออกรถที่ค่างวดผ่อนไม่เกิน ห้าพัน บาท ทักมาสอบถามหรือโทรมาปรึกษาเราได้นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำค่ะ ร้านเราออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการหลังการขาย มีศูนย์บริการซ่อมเป็นของตัวเอง รถสวยคุณภาพดีต้องเชยูสคาร์ค่ะ